โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะบ๊อบบี้นิโมเนื่องจากห่างหายไปนานกับเกม Free Fire นะ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ ผมจะมาลงแรงกับเพื่อนครับ โอ้โห เยอะจังวะ จะไหวไหมเนี่ย ก็ไหวไม่ไหวก็รอดูนะครับทุกคน ลงมาเอ้ยลูกน้องพวง ไอ้นี่มาจากไหน เจ็บ ตามอย่างเงี้ยอ๋อ ไอ้โตไอ้โต คาคาซิไม่ใช่โต เอาได้คิวฟรีร้อย ขอคิวได้ไหม
Double kill.
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ยากอ่ะ โอ้ยโคตรนัวทุกคน อย่างเยอะ แต่ว่าทีมผมไม่มีใครเปิดไมค์เลยนะ ไม่เป็นไร ผมก็ไม่เปิดเหมือนกัน เห็นแล้ว ไอ้นี่ มาฟาร์มของเหรอ ตายไป
Triple kill.
เงินดาวละใจเย็น เดี๋ยวไปนะครับเพื่อน อยู่ตรงไหน เจอละ เจ็บ เฮ้ย ไปไหน เกือบแล้ว จะตายเพราะเจ็บ พันยาเหรอ มา เอามา เฮ้ย เฮ้ย สเต็ป ไม่ใช่มันเป็นไอ้เนี่ย เป็นเหรอ นี่ไง หัวแตก เป็นเหรอ
Quadra kill.
ร้อยครับ เป็นแล้วไง ปืนผมแรงกว่า ตามเพื่อนเพื่อน
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไปไหนกันหมดแล้ววะ มันลงเยอะอยู่นะ แต่ไม่เจอ น่าจะหมดแล้ว อัพปืนดีกว่านี่ ปืนแรง
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด นึกว่าคนเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน ลงมาจากไหนไม่รู้ มันเฮ้ยถามเพื่อนกับเพื่อน นี่ตาย มันมาแล้ว ไม่โดน เอา แบบนี้ก็ลัดคิวดูครับ คิวฟรีก็มา นี่ไง
Dominating.
ร้อย
ไปตรงนั้น
ตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้ว โดนนะ โดน เอ้า โอ้โหยผมโดน เรียบร้อยครับ เล็งนานเกินไปเมื่อกี้เนี้ย โดนเลย ชุบเดี๋ยวเฮ้ยชุบเดี๋ยวเฮ้ย เอ้ยมันได้อย่างงี้นี่ อุ้ยไม่โดน นี่ไง ไม่ตายวะ อ้าวเรียบร้อยเพื่อนลัด นี่เอาของมาเอาของมา ของเดิมผม รูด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  นี่ไงได้แล้ว อ๋อ ปืนผมอยู่ไหนนี่ไงปืนผมนี่ พอละไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนกำลังโดนโนเนีย โอ้โห สายจูงหมา ว่าเพื่อนโดนแน่อย่างเงี้ย อย่างเยอะ โดนอะ เกาะโดนหน่อยได้ไหม ไม่โดนทั้งเม็ดเรียบร้อยตายหมดแล้ว เอาตัวนึง ไม่โดน เพื่อนโอ้ยจะไปวะทำไมนี่
แต่กูเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
หมดตีแล้ว ไม่ได้สักคิว จะมาตาย โอ้โห อาจจะยังนะ ไหนวะ เห็นมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย เจอแล้วไปดูใน airdrop ดีกว่า เห็นไหม airdrop ไปเย็ดอะ
ไปตรงนั้น
อาจจะยังไม่เจอ น่าจะหนี ไม่ตามดีกว่า ตามทำไมวะ ตามไปก็ตายเหมือนเดิม อุ้ย เพื่อนเราไม่เอาจัดเลย
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
เรียบร้อยล่วง
ขอบคุณนะ
น่าจะหมดเมืองนี้ น่าจะไม่มีแล้ว ก็ทุกคนครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครเข้ามาถึง ถ้าใครเข้ามาดูถึงจุดนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคน โอเค งั้นเราไปล่าคนกันต่อเลย วันไหนที่เล่นออก ก็ถือว่า เก่งอะครับ <laughs> แต่วันไหนที่เล่นไม่ออกก็คือมันโคตรกากอะ
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
เว้ยทำอะไรกันอะ มานี่น้อง ขอแจมหน่อยนะไม่โดน โอ้โหไม่ตายได้ไง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ย ทำอะไรทำอะไรนี่ไงเฮ้ยไอ้นั่นขับรถไปไหน ยิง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 โอ้โห ตามอย่างนี้ตาม มาแล้ว เฮ้ยวิ่งไปไหนน่ะ เย็นเย็นไม่สาวน้อย ตามมัน โอ้ยโทมัน โทมันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ปงปงไม่ตาย โอ้โหเพื่อนเอาคิวไปหมดเลยโอ้โห เรียบร้อย ได้คิวเลย เพื่อนนะเพื่อนนะ อ้าว มา หมดแล้วเหรอ โคตรมันอะแต่ว่าเพื่อนได้คิว เอ๊ะท้าเพื่อน เพื่อนเราไม่เอาจัดเลยอ๋อจะตายแล้วน่ะตายน่ะอ๋อ ตายมันน่ะ สวย ผมมาแล้วจ้าผมมาแล้วจ้า เมืองนี้มีตัวไหม
ไปตรงนั้น
น่าจะมี แต่ไม่เจอ เอารถใครไว้ตรงเนี้ย ขับได้ไหม ขอเอานะเนี่ย
ไปตรงนั้น
เอานะเนี่ย เพื่อน โดนแล้วมาแล้วใจเย็นกับเพื่อนมาช่วยแล้วช่วยตามไอ้วอให้เอ้ยเอ้ยตายวอไม่ได้โอ้โห เว้ยตายโง่ มาตาย <laughs> เฮียไปตามไอ้วอเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย อ้าว แล้วนี่ทำอะไรอ่ะอ้าวทิ้งเหรียญ คุณหล่อนอะไรเนี่ย คุณบ้าหรือเปล่า ไปเลยไปเก็บเหรียญเร็วเร็วเร็วไปชุบไปชุบ โอ้โหดูทำตัวดูทุกคนครับดูนะครับเนี่ย ไม่ทำตัวดูดิเนี่ยเห็นปะ
หวานเจี๊ยบ
ช่วยด้วย
ไม่เอา
เพื่ออะไร
หวานเจี๊ยบ
ทำไปเพื่ออะไร คุณวิ่งเข้าตู้ตั้งแต่แรกมันก็ได้เกิดแล้ว โอ้ ตายเถอะ คนครับ ฝาก report ด้วยนะ หยอกเลยนะครับทุกคน <laughs> น้องผมเองครับ
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
มันกวนตีนผมไอ้เนี่ย
ขอโทษ
เร็วเร็วชุบชุบชุบ มันมาแล้วนั่น เออ ทีนี้จะทำอะไรก็ทำ เพราะได้เกิดแล้ว ทำอะไรก็ทำนะครับผมไม่สนใจเพราะว่าผมได้เกิดแล้ว ผมมาเอาไอ้ดอกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีของดี AW หรือเปล่า นี่ทอมสัน มาทอมสันกระสุนไม่มีเฮ้ย กระสุนไม่หมดไม่ใช่กระสุนไม่มี ไหนขอครับทอมสันตัวเดียวนี่ก็เหลือละ นี่ยิงไป เรียบร้อยล่วงตะเบียงป๊อกป๊อก มาแล้วจ้าอยู่ไหนครับ นัวจังเลยเฮ้ย ยืนทำอะไรนี่ไงดาว ใจเย็นชุบก่อนนะครับเอ้ยมันยืนชุบตัวหน้าต่อตา ยืนชุบตัวหน้าต่อตา แบบนี้จอยวอ นี่ไงหมดตี
นั่งดูยาวๆนะพวก
โอ้โห กระตี้เรามันตึงอะครับน้อง
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ของอยู่ไหนเนี่ยมีแต่ A คง AK ไม่อยากได้เท่าไหร่ครับทุกคน หาปืนใหม่ก่อนอันนี้ไม่มี สมนี่มีไหม นี่ไง AC
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ได้ปืนดีแล้วแต่ว่ากระสุนไม่มี8นัด เฮ้ยนี่ไงเห็นอยู่แป๊บๆ90พอละ98ไปดีกว่า หนาวมากครับทุกคนอยู่นี่โคตรหนาวครับเราทุกคนหนาวไหมครับ ดู ก็ เห็นข่าวอะไรวะ
ขอของหน่อย
น้ำท่วมใช่ปะ ก็สงสารอยู่นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีตังค์ขนาดนั้นถ้าผมมีตังค์ก็อาจจะบริจาคให้ก็ได้ <laughs> แต่ผมไม่มีตังค์อันนี้ตังค์ที่กินข้าวก็ไม่ค่อยจะมีนี่ไงร่วง
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไม่ใช่ร่วงดิมอตี้ มอตี้ โอเคครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็จะได้คลิปเนี่ยไม่ได้ง่ายนะเนี่ย เล่นทั้งวันนะเนี่ย คือมันเล่นไม่ออกครับทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไรแบบ ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไม่รู้ คือแบบ เล่นแล้วมันยิงคนไม่ได้ครับถ้าตายต้นเกมก็คือแบบ ตอนนี้โฟกัสในเกมก่อนครับ มีคนยิงเพื่อนครับ อุ้ย เฮ้ยไอ้นี่ไปไหนไปไหนไม่โดน นี่ไง อุ้ยเกือบตายให้มัน นี่ตาย
Killing spree.
เอาเพื่อนล่วงตอนไหนนี่ โอ้ย เดี๋ยวเลย
ที่คลังแสง
ขอบคุณนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้ว ใจเย็น สวยหมดตี้อุ้ยมันตึงจัด
พวก
เอาไอ้นั่นขับรถไปไหน เอารถพัง แบบนี้ ไม่ตาย ขอแจมหน่อยได้ไหม ยืนยิงอะไร ยืนยิงอะไรหมดตีไอ้นั่นนี่ไงลัดคิวหัวแตก
Killing spree.
สวย
ของอยู่นี่
เอาเหลือตัวเดียวนี่หว่า โถมัน นี่เกมนักเกมนัก จะไปวอลทำไมเนี่ย ทำไมไปวอลมันตายแล้วอย่างเงี้ย นี่ไงเรียบร้อยชนะโอ้โห คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย